ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอร์ตแคสต์ของโน้ตนาโอกิ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ กำแพงล่องหนที่สร้างสมดุล ตั้งขอบเขตงานชีวิตอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันภาวะหมดไฟ สำหรับคนที่ทำงานแบบไฮบริดรีโมท คนที่ถูกรบกวนหลังเลิกงานบ่อยๆ และผู้ที่รู้สึกว่าชีวิตส่วนตัวถูกกลืนกินด้วยงาน เรามาเริ่มกันเลย ในยุคที่โทรศัพท์มือถือทำให้เราทำงานได้จากทุกที่ เส้นแบ่งระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัว มันก็เริ่มจางหายไปครับ อีเมลเด้งตอนสามทุ่ม แชทงานดังตอนเที่ยงคืน เราเริ่มรู้สึกว่าเราต้องพร้อมตอบสนองตลอดเวลา การใช้ชีวิตแบบนี้ทำให้เราเป็นเหมือนแบตเตอรี่ที่ไม่มีวันชาร์จเต็ม นำไปสู่ภาวะหมดไฟหรือ burnout อย่างรวดเร็ว ความจริงก็คือถ้าคุณไม่กำหนดขอบเขตให้ชัดเจน โลกก็จะเข้ามากลืนกินเวลาของคุณไปเรื่อยๆครับ การตั้งขอบเขตงานชีวิตไม่ใช่การเห็นแก่ตัวครับ แต่มันคือการปกป้องพลังงานที่ทำให้คุณทำงานได้อย่างมีคุณภาพในระยะยาว นี่คือ สาม วิธีการสร้างขอบเขตที่แข็งแกร่ง หนึ่ง สร้างขอบเขตทางกายภาพ แม้ว่าทำงานจากบ้านคุณต้องกำหนดพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้สำหรับทำงานเท่านั้น เมื่อคุณออกจากพื้นที่นั้นถือว่าคุณออกจากโหมดทำงานทันที ถ้าเป็นไปได้ให้ปิดแล็ปท็อปและนำไปเก็บให้พ้นสายตา การทำแบบนี้เป็นการส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่างานจบแล้ว สอง สื่อสารความคาดหวัง อย่าปล่อยให้คนอื่นเดาว่าคุณพร้อมตอบกลับเมื่อไหร่ครับ คุณต้องกำหนดและสื่อสารให้ชัดเจน เช่น ผมจะตอบแชทงานในช่วง แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเท่านั้น หรือสำหรับเรื่องเร่งด่วนที่สุด ให้โทรหาแทนการส่งอีเมลหลัง หกโมงเย็น การทำแบบนี้เป็นการให้เกียรติเวลาของตัวเอง และคนอื่นก็จะเคารพมันด้วย สาม สร้างพิธีกรรมเปลี่ยนโหมด คุณต้องหากิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ช่วยให้จิตใจเปลี่ยนจากโหมดงานไปสู่โหมดชีวิต อาจจะเป็นการเปลี่ยนเสื้อผ้า การฟังเพลง สิบ นาที การเดินเล่นรอบบ้าน หรือการออกกำลังกาย พิธีกรรมนี้เป็นเหมือนสะพานที่นำคุณออกจากความเครียดของงาน เข้าสู่ความผ่อนคลายของชีวิต จำไว้ครับว่าไม่มีใครได้รับเหรียญรางวัลจากการทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน การตั้งขอบเขตคือสัญญาณของความเป็นมืออาชีพ ไม่ใช่ความขี้เกียจ เพราะคนที่รู้ว่าคุณค่าของเวลาตัวเอง คือคนที่รู้ว่าการพักผ่อนที่มีคุณภาพจะนำไปสู่ผลลัพธ์การทำงานที่ดีที่สุด อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ